มนุษย์บอก โอ้ย ร้อนจังเลยอ่ะทำไมไม่มีฝนตกบ้างวะท้องฟ้าเสกฝนมา เอ้าฝนจะตกทำเพื่ออะไรล่ะกลับบ้านไม่ได้ผ้าก็ตากไว้รถก็เพิ่งล้างมันจะตกลงมาทำไมวะเนี่ยความรู้สึกของท้องฟ้า แล้วกูต้องทำเช่นไร เพื่อให้มึงสบายใจล่ะครับ บอกว่าร้อนกูก็ฝนตกให้พอฝนตกมึงก็บอกว่าตกทำไม มนุษย์นี่เอาใจยากจริง ๆ เลย นี่มันมนุษย์ธรรมดาหรือมนุษย์เมียกันแน่วะ เมื่อมีขอทานมาขอเงินคุณ โอ้ยพ่อหนุ่มขอเศษค่ารถให้ลุงหน่อยลุงอยากกลับบ้าน เออพอดีผมไม่มีเศษเหรียญเลยครับไม่เป็นไรพ่อหนุ่มสแกนจ่ายได้ลุงมี QR code เดี๋ยวนะสมัยนี้ขอทานเขาใช้ QR code ในการขอทานกันแล้วหรือวะเนี่ย สมัยผมยังใช้กระป๋องกับกะลามะพร้าวอยู่เลย แต่ว่าสมัยนี้การขอทานเป็นเรื่องผิดกฎหมายนะจ๊ะ คุณต้องทำงานเท่านั้นถึงจะได้เงินเข้าใจ เมื่อคุณเริ่มต้นเล่นเกมแนวต่อสู้เป็นครั้งแรก ศิลปะแห่งการต่อสู้วิชามั่วแรงกดไปเลยใช่ครับเกมบางเกมกดมั่วๆ มันก็ชนะบอสได้เฉย การเริ่มต้นเล่นเกมผมก็เล่นแบบนี้แหละครับทำไมคุณอยากเป็นนักบินอวกาศครับเพราะสาวๆชอบนักบินอวกาศไงล่ะ จะอาบน้ำไปทำไมอ่ะ ในเมื่อปลามันอยู่ในน้ำทั้งวันอ่ะ มันยังคาวเลยอ่ะ ก็แสดงว่าถ้าเราอาบน้ำเราก็จะตัวเหม็น อัจฉริยะ ทุกวันเนี่ยผมไม่เคยเช็คมือถือแฟนเลยนะ ไม่ใช่ว่าผมไม่ได้ไว้ใจนะ แต่กลัวมันพูดว่าเอาของมึงมาดูบ้างสิ นี่แหละคือเหตุผลที่ผมไม่เช็คโทรศัพท์แฟนของผมสักทีเพราะมันจะเช็คของผมด้วย ผมตอนป .2 หลังจากโกหกเพื่อนในห้องสำเร็จว่า ผมไม่ได้เป็นคนตด <laughs> ฉันนี่คาดเดาไม่ได้สิจริงที่นายกล้าเชื่อคำลวงหลอกของฉันงั้นเหรอ นายเป็นช่างโง่เขลาสิจริง
ไม่ได้กินตับเด็กมานานแล้ว
ไม่กินตีนด้วยเหรอครับ
เมื่อผมกำลังแกะขนมเพื่อจะกินเพื่อนที่อยู่ข้างๆกินอะไรเนาะแซ่บๆมาเนาะกินน้ำเนคำเดียวคำเดียวคำเดียวจริงๆครับมันเหลือให้เรากินแค่คำเดียวไอ้เพื่อนมันจ้องจะเล่นขนมคุณอยู่ เมื่อญาติพี่น้องมาบ้านแล้วทักผม เอ้ยเธออ้วนขึ้นเยอะเลยนะ น้ำหนักไม่เกี่ยวใส่เดียวในหมดตัวเองผอมตายละเอ้ยคำแรกก็ไม่ถูกชะตาละนี่แหละคือสาเหตุที่กูไม่อยากจะพาญาติเข้ามาในบ้านเท่าไหร่ ตอนนั้น เอ้ย ตัวเล็กน่ารักจังเลยอ่ะอุ้ยมานอนอบอุ่นน่ารัก ตอนนี้ เออ ตัวไม่เล็กแล้ว มึงหนักเป็นกิโลแล้วเพื่อน เอ้ยบ่นอะไรวะ ถึงกูจะเป็นถังแก๊สเคลื่อนที่ แต่มึงก็ต้องรักกูนะ เออเออก็ได้ก็ได้เพื่อน อยู่เมืองอะไรวะเพื่อน ไปนั่งไกลๆไม่ได้ มันจะมีด้วยเหรอเมืองที่นั่งไกลๆไม่ได้ เมืองอะไรวะ เมืองซิดนีย์ มึงต้องซิดนีย์ซิดอยู่ตรงนี้ ห้ามไปไหน มุกภาษาอังกฤษอีกแล้วงาฮ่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 ามูฮ่าฮ่าฮ่าอาหารอะไรถ้าอยากกินต้องจอดรถรอ ก็อาหารตามสั่งทั่วไปนี่แหละ ก็ต้องรอแม่ค้าทำไม่ใช่เพื่อน แล้วอาหารอะไรวะ ผักบุ้งไฟแดง ถ้ามึงผ่าไฟแดงไปมึงโดนตำรวจจับแน่ มึงต้องรอก่อนมึงถึงจะได้กิน มุกอะไรของมึงเนี่ย มุกเสี่ยวไงเพื่อน <laughs> พระอะไรไม่ควรเล่นเด็ดขาดวะเพื่อน
เราไม่ควรเล่นกับพระอยู่แล้ว พระเขาก็มีกิจของเขานี่
มันมีอยู่พระหนึ่งเพื่อนที่เล่นไม่ได้
พระอะไรวะ
พนัน มึงอย่าไปเล่นพนันนะ ติดงอมแงมเสียเงินไม่รู้ตัว
เออใช่แนะนำน้องๆอย่าไปเล่นพนันกันนะ
ม้าอะไรบินได้วะเพื่อน
จะบ้าเหรอม้าที่ไหนจะบินได้ งั้นกูตอบกวนๆเลยแล้วกันม้ายูนิคอร์น
ไม่ใช่ว่ะ
แล้วม้าอะไรวะ
ม้าแรงปอ มันเป็นแมลงปอไงเพื่อนมันก็เลยบินได้
วัชฮบอลฮ
ถ้ารถสีแดงชนกับรถสีเหลืองจะกลายเป็นสีอะไรวะเพื่อน
ก็กลายเป็นสีส้มไง สีแดงบวกสีเหลืองเท่ากับสีส้ม
ไม่ใช่ว่ะ
แล้วเป็นสีอะไรวะ
สีถลอก ชนกันซะขนาดนั้นสีถลอกแน่นอน
กวนตีนกูแล้วมึงกวนตีนกูแล้ว
ในป่ามีเห็ดกี่ชนิดวะเพื่อน
ก็มีหลายชนิดนะ ทั้งเห็ดหูหนู เห็ดเฟือง เห็ดมะพร้าว ก็มีหลายเห็ดอยู่อะ
ไม่เพื่อนมีแค่สองชนิด
ทำไมวะ
มีเห็ดที่กินได้กับกินไม่ได้ มีแค่สองชนิดเท่านั้นเองเพื่อน
แต่ว่าคนอย่างมึงมีแค่ชนิดเดียว
ชนิดไหนวะ
ชนิดที่จะโดนต้ม
มึงจะต้มกูอีกแล้ว มานี่เลยถ้าจะไปขอนแก่นต้องขึ้นรถที่ไหน
ต้องไปที่บขสเพื่อน ไปได้ทุกจังหวัดเลยแหละ
ไม่ใช่วะ
แล้วขึ้นรถที่ไหนวะ
ก็ขึ้นที่ประตูสิ ถ้ามึงไม่ขึ้นประตูรถมึงจะขึ้นรถได้ไหมล่ะ
กวนตีนกูอีกแล้วเหรอวะ
มูฮะมูฮะมูฮะอะไรเอ่ยยิ่งซักยิ่งสกปรก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าเอาไปซักมันก็ต้องสะอาดสิทำไมมันถึงสกปรกอะ
มีนะเพื่อนยิ่งซักยิ่งสกปรก
อะไรวะ
น้ำซักผ้าไงเพื่อน
สกปรกตรงไหนอะ
ให้น้องๆไปลองซักผ้าดู ดูสิว่าน้ำซักผ้ามันสกปรกหรือเปล่า ถ้าอยากรู้ก็ต้องลองเองนะทุกคน ลืมอะไรทำให้เราตายได้เลยเพื่อน
ลืมมองรถก่อนข้ามถนน ลืมมองบันไดก่อนเดินลง ประมาณนี้เหรอมั้ง
ไม่ใช่ว่ะ
แล้วอะไรวะ
ลืมหายใจ ถ้าเกิดลืมหายใจขึ้นมาตายทันทีเลยนะ
มึงจะได้หายใจวันสุดท้ายวันนี้แหละมึงมานี่
วันจันทร์ วันพุธ วันศุกร์เป็นวันอะไรวะเพื่อน
ก็เป็นวันธรรมดานี่แหละ แค่เรียกชื่อวันเฉยๆ
ไม่ใช่ว่ะ
เป็นวันอะไรวะ
วันเว้นวัน
ฮะ
ไม่เข้าใจหรอกลองไปดูปฏิทินดู จังหวัดอะไรในประเทศไทยรวยที่สุดวะเพื่อน
กรุงเทพมั้ง เพราะว่ากรุงเทพมันเป็นเมืองใหญ่ คนรวยน่าจะอยู่เยอะ
ไม่ใช่ว่ะ
จังหวัดอะไรวะ
จังหวัดกำแพงเพชร กำแพงมันเป็นเพชรเลยนะเพื่อน โอ้โหรวยแน่นอน
เออใช่รวยก็รวย
สัตว์บกอะไรใหญ่กว่าช้างวะเพื่อน
เอช้างน่าจะใหญ่สุดแล้วนะ น่าจะเป็นไดโนเสาร์มั้ง
ไม่ได้ย้อนไปไกลขนาดนั้น
แล้วตัวอะไรวะ
ช้างชุบแป้งทอด หนาขึ้นมาหน่อยนึงแต่ก็ใหญ่กว่าช้างอยู่ดี
What the hell
ช้างกลัวอะไรวะเพื่อน
กลัวคนมั้ง เพราะว่าคนมันอาจจะไปเบียดเบียนช้างและช้างก็กลัว
ไม่ใช่ว่ะ
กลัวอะไรวะ
กลัวชิงกับฉาบ
ทำไมอ่ะ
ชิงฉาบตีดัง ชอช้างวิ่งหนี
ซอโซ่ล่ามทีชอกระเชอกูเอามึงไปต้มดีกว่า
อีกแล้วเหรอวะ
Run.
ทำไมโทรศัพท์ตกน้ำไปแล้วถึงลอยไม่ได้วะเพื่อน
เพราะว่าโทรศัพท์มันหนัก พอตกน้ำไปปุ๊บมันก็จมเลยดิ
ไม่ใช่ว่ะ
เพราะอะไรวะ
เพราะโทรศัพท์ติดฟิล์มกันรอย มันเลยลอยไม่ได้ ลอยขึ้นไม่ได้เพราะว่ามันกันรอยอยู่
มุกเสี่ยวอะ